สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊ปลามีเมนูของหวานหอมอร่อยมาแนะนำกันจ้า นั่นก็คือข้าวเหนียวเปียกลำไยจ้า วัตถุดิบก็มี เนื้อลำไยสดๆ ข้าวเหนียว น้ำตาลทราย กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์และใบเตยหอม แป้งข้าวโพดจ้า ขั้นตอนแรกนำข้าวเหนียวไปล้างน้ำให้สะอาดหลายๆ รอบ จากนั้นตั้งหม้อใส่น้ำสะอาด เทข้าวเหนียวลงไป แล้วก็คนไปเรื่อยๆ ใส่ใบเตยเพิ่มความหอม เคี่ยวโคเล่โคเล่อย่าให้ติดหม้อ ระหว่างนั้นคอยเติมน้ำเล็กน้อยไม่ให้น้ำแห้งนะจ๊ะ พอข้าวเริ่มสุกนุ่มเหนียวแล้ว ใส่น้ำตาลลงไป ตามด้วยเนื้อลำไยคนให้เข้ากันเลยจ้า ต่อไปมาทำน้ำกะทิราด ตั้งหม้อใส่กะทิ ใบเตยและเกลือนิดหน่อย คนให้หอมกลมกล่อม จากนั้นละลายแป้งข้าวโพดกับน้ำนิดหน่อย เทลงไปในหม้อ คนอีกครั้งให้น้ำกะทิข้นเหนียวกำลังพอดี เสร็จแล้วก็ตักข้าวเหนียวเปียกใส่ถ้วย ราดด้วยน้ำกะทิหอมๆ โรยลำไยเพิ่มหน่อย เป็นอันพร้อมเสิร์ฟจ้า หอม หวาน มัน อร่อยสุดๆ เมนูนี้เจ๊ปลา confirm ว่าอร่อยจริงๆ ใครอยากลองทำก็ง่ายมากๆจ้า แล้วรอติดตามกันนะจ๊ะว่าคราวหน้าจะมีเมนูอะไรมาแนะนำอีก บ๊ายบายจ้า